ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาแสดงข้อมูลในตาราง student นะครับ โดยใช้ method fetchone นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะขอก๊อปโค้ดจากตาราง student นะครับ เพื่อนำมาปรับแก้นะครับ จุดที่เราจะปรับแก้กันนะครับ มีอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่คำสั่ง select star from แล้วตามด้วยชื่อตารางเลยนะครับ โดยเปิด double quote นะครับ star ก็คือดอกจันนะครับ from แล้วก็ตามด้วยชื่อ table เลยนะครับ ผมขอก๊อปตรงนี้เลยนะครับ Table student นะครับ ผมมีอยู่ข้อมูลอยู่2แถวนะครับ จะดึงออกมาแค่1แถวนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มคำสั่งในส่วนท้ายเข้าไปนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ สร้างตัวแปร data นะครับ เท่ากับ cs fetchone นะครับ ตัวล่างนี้นะครับ วงเล็บเปิดปิดนะครับ อันนี้เราจะใช้ method fetchone นะครับ อ่านข้อมูลเพียง 1 table นะครับ ขอลบตัวนี้ออกนะครับ นี่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เราก็จะพิมพ์ตรงนี้แทนนะครับ data เสร็จแล้วนะครับ กด save กด run นะครับ เพื่อเรียกข้อมูลจากตาราง student ออกมาโชว์นะครับ เพียง1แถวนะครับ เนี่ยครับ ตารางข้อมูลจากตาราง table นะครับ โชว์แล้วนะครับ 1 แถวนะครับ 1 แถว นี่ก็คือการใช้ method fetchone นะครับ เพื่อเรียกใช้ข้อมูลจากตารางออกมาโชว์นะครับ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในโปรแกรมที่มีความใหญ่ขึ้นได้นะครับ แล้วก็สามารถนำไปพัฒนาโปรแกรมต่อได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ